โอเคครับผมก็ จะมาสอนติดตั้ง cobblemon นะครับ เล่นเซิร์ฟ ร่วมกับ PC เนาะ จะเป็นโหลดเข้ามาใน Discord นะครับ ก็เดี๋ยวขออัดเป็นตรงนี้เนาะก็คือเข้า Discord ปุ๊บโหลดทั้งหมดปุ๊บจะได้อย่างนี้ สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว render นะ กดติดตั้งได้เลย ตัว render เนี่ยถ้าใครแบบว่าให้มันมันให้สร้างไฟล์ก็สร้างไฟล์คำว่า mg เนาะแต่เดี๋ยวจะมีให้ดูว่า เอ่อต้องอะไรยังไง อันนี้ก็กดติดตั้งติดตั้งไปเรื่อยเลย จะมี สอง ตัวนะครับที่เป็นตัวติดตั้ง เอ่อตรงนี้เดี๋ยวตรงอื่นจะเป็นการตั้งค่าภายในเซิร์ฟหรือภายในเกมอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ตัวนี้จะเป็นตัว render นะ กดโอเคปุ๊บมันจะให้เราสร้างไฟล์ mg นะครับ อันนี้ก็สร้างไฟล์ mg แล้วก็ใช้โฟลเดอร์ได้เลย อ่ะสร้างไฟล์ mg อ่ะแล้วกดอนุญาตไป mg นะครับ ไม่ใช่ PC โอเค ส่วนอันนี้ก็ตั้งค่าตามได้เลยครับ ของผู้เล่นมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ ก็ตั้งค่าตามตรงนี้ได้เลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในเกมเนาะ กดไปที่ด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนแบบเอ่อเมฆดาวน์โหลดลงครับ เอ่อตรงนี้เดี๋ยวจริงๆผู้เล่นต้องเพิ่ม Account ตัวเองด้วยเนาะแต่เดี๋ยวตรงนี้ผมน่าจะไม่ได้สอน โอเค กดไปตรงเมฆเนาะ เสร็จแล้วกดไปที่ Mod Pack โอเค เสร็จแล้วกดไปที่ Install a Mod Pack ตรงนี้ เสร็จแล้วเรากดเลือกไฟล์ในคอมเราที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดไปมันก็จะทำการติดตั้งนะครับ โอเค กด install ไป เสร็จแล้วเราก็รอนะครับ แล้วมันจะติดตั้งเสร็จมันก็อยู่ตรงนี้เนาะ เวลากด play แต่เดี๋ยวเรามาดูติดการตั้งค่าในตัวส่วนของ render กันก่อน โอเค เราก็จะมาแก้ไข render แก้ไขเป็นตัว render ที่เพิ่งติดตั้งไป โอเค เสร็จแล้วเราจะตั้งค่าปุ่มต่อ เพิ่มปุ่มที่เรา ดาวน์โหลดมานะครับ กดเพิ่มไป โอเค เสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าใช้ปุ่มด้วย โอเคครับ เนี่ยเรากดเพลงนี้ได้เลยนะครับ